ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็พบกับพลอยวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้ค่ะ ตามเลยนะคะ ตามชื่อในนี้เลยค่ะ ก็โอเคนะคะ ก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มที่ด่านแรกนะคะ ชึบ โอเค โอ้ย เสียงดังเกินไปปะ โอเคนะคะ นี่ได้เหรียญหนึ่งเหรียญนะคะ ปิ้ว แล้วก็จะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เหรียญทุกเหรียญเลย อ่า เก็บมา ชึบ ว้าย นั่นไง ตาย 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 <laughs> มีที่ยิงนะคะ อึ๊บ อื้อหือ เก็บเหรียญจ้า เก็บเหรียญ กระโดดสิ ว้าว มีอะไรอยู่ในนี้ไหม ตึงตึง ตายไป เก็บตังค์ทุกเหรียญนะคะ โอเค เนี่ย ชึบ เอาอันนี้มา อ้า นั่นหลวงอะ โอ้ โมโห ไป เก็บเหรียญอย่างเมามันนะคะ อันนอ นี่แน่ ชึบ จงตายเสียเถิด และไปเกิดใหม่ เย่ ได้นี้ เหรียญมันเอาไว้ทำอะไรอะ อยากรู้ มา นั่นนั่นนั่น วีได้อะไรมาด้วย เกมนี้ก็คือแบบว่าไม่ได้เล่นมานานแล้วนะคะ ก็สักพักหนึ่ง เย้ ผ่านไปแล้วนะคะ ด่านที่หนึ่งนะคะ เฮ้ย ลืมดู ห้อยอะ ไป ว้าย อ้าว ตกใจ เอามันล่องหน แหม เกือบพลาดไปแล้วนะพลอย เบื่อ เอือ ปึ๊บ มีแต่เหรียญ อืม เกือบล่วงตรงนี้แล้ว เมื่อกี้เนี่ย นี่เนี่ย เก็บไป ปึ๊บ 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 ป้า โดนไปละหนึ่งดอก ปึ๋ง อ่ะ ทำไงถึงจะลงไปอยู่ข้างล่างได้ อ๋อ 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 รู้แล้ว อันนี้ไม่ล่องหน เจาะ ไป เอา ไป ไม่ ไม่ ตายแน่ ตายแน่เลย ฮึ ปื้อ เหลืออันเดียวแล้วพลอย อย่าตายนะ จะเอ้ย ปะเออนี่ไง โอเคโอ้ยคันมือ ปึ๊บว้าย ก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ อุ๊ยอะไรมันมีเวลานับถอยหลังนี่นี่หว่า ไปเลย นี่แน่ ฮึบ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  อืม ไปค่ะ เราต้องทำอย่างนี้ปึ๊บเออ ว้า คิดว่าจะไม่ถึงแล้ว ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ เดินมาเฮ้ยตกตายตายตายโอ้ ไปเลยไปต่อด้วยความเร็วสูง ปึ๊บ ต้องเก็บสองหน่อนี้ไว้ด้วย เพื่อมาโยนเอ้าลืมไปเก็บไปแล้ว เป็นอะไรที่ เชี่ยมาก ปึ๊บ ปึ๊บใจเย็นนะพลอยใจเย็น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  อืม เหือเหือ เหือโอ้ ว้าวเหือเหือ เพาะหนึ่ง เพาะหนึ่ง ไปค่ะ โอ้ยไม่ได้จะขึ้น มีแต่เหรียญใช่ไหมโอเค มันไม่จำเป็นสำหรับเรานะคะเหรียญเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปแล้ว โอเคเรามาต่อที่ด่านที่ห้ามีผึ้งอยู่ข้างหลังด้วยจ้า อ๋ออันนี้ เรากระโดดอย่างเดียวนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บว้ายนั่นไง <laughs> เอามาอีกทีค่ะป๊อบเก็บตังแป๊บนะคะ ปืดดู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 ตูดอัชเชาะ อัชเชาะนะคะแล้วก็อัชเชาะอัชเชาะอือหือ มาด้วยความเร็วสูงนะคะ โพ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  อืมไม่ต้องสนใจอะไรอย่างอื่นนะคะไปเลยไปต่อไม่หยุดค่ะ ปึ๊บอ่ะปึ๊บอ่ะเชอะโอ้โหผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ โอเค เรามาด่านต่อมานะคะ เป็นด่านที่หกว้าวชอ ไปแล้วค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป ว้าบ ฟุบ ขึ้น เอ้า แล้วต้องเอาอันนี้ข้างล่างอีกเหรอ โอ้ เก็บ เก็บ อืม แล้วต้องลงไปข้างล่างแน่เลย อ้าย ตาย อ่า โอเคค่ะ มาเริ่มใหม่อีกทีนึง เมื่อกี้นี้รีบร้อนไปหน่อย โอเค เราให้อันนี้เดินไปก่อน จุกจุก อ้าว อ๋อ กำลังจะอ้าว เอายังไง เพราะ เพราะ ไปต่อ วับ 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 เพราะหนึ่งที เชอะ เชอะ โพ โพ โอเค ที่เงียบๆก็คือใช้สมาธิอยู่นั่นเอง โอเค ไปกัน แหม อ้า จ้าจ้าจ้า โอ้โห เกือบไปแล้วพลอยเอ้ย ไป วับ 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 อะตาย เอาใหม่ เอาใหม่ นี่เห มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละ โอเค น้องขึ้นไป ไปฮะ ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องหยุดรออะไร ไปด้วยความเร็วสูง ชิง ไปค่ะ ว้าย ลืมดู อืม เราจะเพิ่มอันนี้ จริงๆ เราเป็นสายโกงค่ะ ว้า ปุ๊บปุ๊บ อืม เออ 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 จะตายตรงนี้แหละ โอเค ไปต่ออย่าหยุดค่ะ อุ้ย ตรงนี้มีไหม น่าจะไม่มี เพราะ เรามีเยอะค่ะ ว้าย โอ้ย โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย